สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะที่มี ป่า มีภูเขา มีต้นไม้หนาแน่นเนี่ย หลายแห่งจะมีลิงนะเป็นฝูงเลย ลิงเหล่านี้เนี่ยนะถ้าว่าเราเผลอ มันก็จะ แอบมาขโมยของ จากตัวเราหรือจาก กระเป๋าหรือถุงที่เราถือ และที่น่าสนใจคือหลายแห่งเนี่ย มันไม่ได้ขโมยเอาของกินนะ เช่นขนมนะหรือว่าอาหาร แต่มันขโมยเอาของใช้ ที่ เราพกพาหรือติดตัวอยู่ อาจจะเป็น ซองโทรศัพท์มือถือ อาจจะเป็น แว่นตาอาจจะเป็นกล้องหรือแม้กระทั่ง กระเป๋าเงิน เออทำไมนะมันไม่ขโมยเอาอาหารเอาขนมนะเพราะว่า มันกินได้อยู่แล้วเนี่ยนะเป็นของกิน ส่วนพวก กระเป๋าเงิน ซองโทรศัพท์มือถือ แว่นตา หรือว่ากล้องนี่ มันกินไม่ได้นะ แล้วมันขโมยไปทำไม อ่า มันขโมยเพราะว่า มันรู้ว่านะ คนเนี่ย เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญ ถ้าของเหล่านั้นเนี่ยถูกขโมยไปเนี่ยนะ คนก็ต้องหาทางเอากลับคืนมา แล้วก็วิธีที่จะ ได้ของคืนนั่นก็คือว่า มี สิ่งอื่นมาแลกนะ นะแล้วจะเอาอะไรมาแลกนะ กับ ของใช้เหล่านี้นะ ก็ขนมไง นะ หรือว่าอาหารไง หลายแห่งเนี่ยพอ เอาคนเอาอาหารนะ เอาขนมไปยื่นให้มัน มันก็จะคืนของที่มันขโมยไป มันฉลาดนะ แล้วบางทีมันฉลาดกว่านั้นนะ มันรู้ว่าอะไรเนี่ย มีค่าสำหรับคน และของที่มีค่าสำหรับคนนี่ ถ้ามันได้ไปเนี่ย มันก็ต้องการ สิ่งตอบแทนที่ เพิ่มขึ้น หรือมากๆนะ เช่นถ้าเกิดขโมยกล้องไป นะ แล้วเราให้มันแค่ ขนมหนึ่งชิ้นนี่มันอาจจะไม่พอใจนะ มันไม่ยอม ไม่ยอมคืนกล้องนะ คนต้องให้ มากกว่านั้น จะให้ขนมทั้งถุงเลย มันถึงจะยอมคืน กล้อง อันนี้เรียกว่ามันรู้จักการต่อรองนะ วิธีการต่อรองมันคือก็คือนะ ขโมยของที่มีค่า ไม่ใช่มีค่าในสายตาของมันนะแต่ว่ามีค่าในสายตาของคน ถ้ามันรู้ได้ยังไงนะ มันรู้ก็จากการ เรียนรู้จากคนนั่นแหละ เช่นมันอาจจะขโมยอาจจะเคยขโมยถุงพลาสติก อาจจะเคยขโมยพวงกุญแจ จากคนที่เดินผ่านจากนักท่องเที่ยว ที่เผลอ ขโมยสิ่งเหล่านี้แล้วนะ มันพบว่าคนไม่สนใจ คนไม่คิดจะเอาคืน อาจจะตกใจเล็กน้อยแล้วก็ ไม่สนใจ เดินต่อไป แต่ของบางอย่างเนี่ยพอมัน หยิบมันฉวยเอาไปแล้วเนี่ย เมื่อคนเนี่ย จะพยายามเอาคืนให้ได้ เช่นกล้อง แว่นตาเงี้ย และถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนนะ นะคนก็จะพยายาม ล่อหลอกนะ หรือว่า โน้มน้าว ด้วยขนม แล้วก็เป็นขนมที่มีจำนวนมากนะหรือว่าเป็นของอร่อยด้วย ลิงมันก็สังเกตได้นะว่าของบางอย่างเนี่ยคนไม่สนใจ ของบางอย่างนี่ คนสนใจจะเอาคืนแล้วก็พร้อมที่จะ เสียขนมสละอาหาร เพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับลิงเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับ กล้อง หรือว่า ของที่มันขโมยไป มันรู้นะมันเรียนรู้จากคน แล้วพอมันรู้ว่าเนี่ย ของบางอย่างคนไม่สนใจของบางอย่างคนสนใจ แล้วพร้อมที่จะเอา อาหารมาแลกเอาขนมมาแลกเนี่ย มันก็จะจับจ้องนะ ของเหล่านั้นแหละ พอมันรู้ว่าถ้าขโมยแล้วเนี่ย มันจะได้ สิ่งตอบแทนที่มันชอบ แล้วก็มากด้วยนะ อันนี้เป็นธรรมชาติของลิงนะที่มันมีปัญญา นะ ของที่ไม่มีคุณค่าสำหรับมัน แต่มันรู้ว่าของนั้นมีคุณค่าสำหรับคนและคนพร้อมจะแลกเปลี่ยนด้วยอะไรก็ตาม เพื่อให้มันคืนสิ่งนั้นเนี่ย มันก็รู้ว่าเนี่ย เป็นสิ่งที่มันต้องจับจ้องแล้วก็หาทางขโมยมาให้ได้ มันเป็นความรู้มันเป็นปัญญาที่เกิดจากการเฝ้าสังเกต ก็มันกับเด็กนะ เด็กเนี่ย ถ้าเด็กร้องไห้งอแง แล้วพ่อแม่เนี่ยนะ ไม่สบายใจ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เด็กหยุดร้อง เช่น สัญญาว่าจะ เอาขนมมาให้ สัญญาว่าจะ เอาของเล่น มาให้ลูก เด็กก็รู้แล้วนะว่าอ๋อ ถ้าอยากได้อะไร ก็ ร้องไห้งอแง เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะเอามาให้ เด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะขวบสองขวบสามขวบเนี่ยไม่ใช่ไม่มีปัญญาเขามีปัญญาเขาก็ สังเกตได้ ว่าถ้าร้องไห้แล้วเนี่ยมันได้ผล พ่อแม่ยอม ยอมทำตามความต้องการหรือว่า พร้อมที่จะเอา ของเล่นมาให้ เด็กก็ยิ่งทำใหญ่เลย อยากได้อะไรเนี่ยก็ แกล้งร้องไห้ งอแง พ่อแม่ก็ยอม ที่จริงไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะอารมณ์ของเราก็เหมือนกันนะอารมณ์ของเราเนี่ย อารมณ์โกรธอารมณ์อยาก นะถ้าว่าใจเราเนี่ย ยอมทำตามมันนะ อยากได้อะไร ก็ทำตามมัน ก็ไปหามันมาอยากกินก็ไป หาของกินอยากได้ก็ไปซื้อ หรือว่าเวลาโกรธนะโกรธทีไรก็ ทำตามหน้าของมัน ด่าโวยวาย มันก็จะรู้นะว่ามันมีอำนาจเหนือเรา แล้วมันก็จะโผล่มาบ่อยๆ แล้วก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็แค่อารมณ์เนี่ยมันรู้ มันเรียนรู้จากพฤติกรรมของเราว่า เราอยู่ในอำนาจของมัน และถ้าเรายอมอยู่ในอำนาจของมันเราก็แย่นะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมนะทำตามหน้าของมันนะ มันโผล่ขึ้นมาเราก็ไม่สนใจ เหมือนกับเด็กเนี่ยร้องไห้งอแงไงพ่อแม่ไม่สนใจ ตอนหลังเด็กมันก็เลิกร้องเลิกงอแง อารมณ์ถ้ามัน เกิดขึ้นแล้วเรายอมตามมันนะมันก็โผล่มาเรื่อยๆนะแล้วก็มาบงการจิตใจเราอยู่เรื่อย แต่ถ้าเราเฉยๆไม่สนใจมัน มันก็จะค่อยๆนะ นะหมดพิษสงลนหรือว่ามีอำนาจ น้อยลงนะโผล่ ผุดโผล่มาน้อยลงนะ ให้เราสังเกตดูอารมณ์ของเรานะถ้าเราทำตามมันเมื่อไหร่นี่มันจะมีอำนาจเหนือเรามากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำตามมันนะมันก็จะค่อยๆนะจางคลายไป นะไม่ว่าจะเป็นเด็ก <laughs> ลิงหรือว่าอารมณ์เนี่ย พฤติกรรมมันก็คล้ายๆกันนะ ในแง่นี้นะ วันนี้เป็นวันพระ ถึงวันพระนี่เรา นะ นึกถึงอะไรนะนึกถึงพระสงฆ์หรือเปล่า บางคนก็เข้าใจว่าวันพระคือวันพระสงฆ์นะ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อมีโอกาสก็ มาวัดนะ มาทำบุญกับพระสงฆ์ ใส่บาตรถวายสังฆทาน นะ ใจจริงแล้วเนี่ยวันพระนี่เนี่ย หมายถึงวันพระธรรมนะ นะชื่อเต็มชื่อทางการชื่อว่าวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะคือวัน แห่งการฟังธรรม นะ เมื่อถึงวันพระเนี่ยนะ ก็ เป็นสิ่งเตือนใจว่าได้ เวลานะได้โอกาสที่เราจะมาฟังธรรม จะมาวัดก็ได้นะ หรือว่าอยู่บ้าน แม้ไม่ได้พบพระสงฆ์นะแต่ว่าก็มีโอกาส หรือหาโอกาสฟังธรรม นะทำ เมื่อฟังธรรมแล้วจิตใจก็ผ่องใสเบิกบาน หรือแม้จะมาวัดนะนอกจากมา ทำบุญ กับพระสงฆ์แล้วนะก็ นะควรหาโอกาสฟังธรรมด้วย การฟังธรรมเนี่ยนะถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง และยิ่งถ้าเราฟังธรรมเป็นระยะระยะ ที่เรียกว่าฟังธรรมตามกาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะ มงคลสูงสุดประการนี้คือการฟังธรรม อันนี้เราฟังธรรมแล้วหรือว่า ได้ สดับธรรมจากพระสงฆ์แล้วนะ สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักคือว่า วันพระเนี่ยนะ ยังหมายถึง วันที่เตือนใจให้เราระลึกถึง พระในใจเราด้วย นอกจากพระที่อยู่ตามวัด หรืออยู่ที่วัดแล้วนะ หรือนอกจาก พระธรรมแล้วนะที่ ได้ฟังจากครูบาอาจารย์แล้ว อย่าลืมพระในใจด้วย เราทุกคนเนี่ยก็มีพระอยู่ในใจทั้งนั้นแหละ พระนั้นนะคือคุณงามความดี หรือความใฝ่ดี คนทุกคนก็มีเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีความใฝ่ดี สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นธรรมะในใจ และธรรมะในใจเนี่ยก็ สามารถจะช่วยทำให้เรา นะมีความสุขมีจิตอิสระได้ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย อริยะโลกุตตรธรรมเนี่ย เป็นทรัพย์ประจำตัวของทุกคน หมายความว่าทุกคนเนี่ยมีธรรมะที่สามารถจะ นำพาให้ เข้าถึง ภาวะที่ เหนือทุกข์เป็นอิสระจากโลกธรรมได้นะอันนี้เรียกว่าอริยะโลกุตตรธรรม แต่ว่า พระในใจเราเนี่ยนะ มันก็ต้อง ให้ความใส่ใจด้วย เมื่อเราตระหนักว่าเรามีพระในใจเนี่ย เราก็ต้องเคารพพระในใจ เหมือนกับที่เราเคารพพระพุทธรูปหรือเคารพพระสงฆ์ เคารพพระในใจท่านหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า ไม่เกี่ยวข้องกับความชั่ว ไม่ใช้กายไม่ใช้วาจา ในการทำบาป ถ้าเราทำบาปทำชั่ว หรือว่าพูดร้ายแม้กระทั่งคิดร้ายนี่ ก็ถือว่าเราไม่ได้เคารพพระในใจ เรากำลังทำความหม่นหมอง ให้เกิดกับพระในใจ ทุกครั้งที่มีความคิด อยากจะพูดร้าย ด่าว่านินทา หรือว่าใส่ร้ายใครเนี่ยนึกถึงพระในใจ มันก็ช่วยทำให้เราเกิดความละอายใจได้ ว่าเรากำลังนะทำความหม่นหมองให้กับพระในใจ หรือเวลาเราเกิดความโลภนะ อยากจะได้ของคนอื่นเขา หรืออยากจะแย่งชิง สิ่งอื่นจากเขา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง นะไม่ว่าจะเป็น เกียรติยศอำนาจนะอ่ะเราก็เกิดความละอายใจ เพราะเรานึกถึงพระในใจ เมื่อก็ตามที่เราถึงนึกถึงพระในใจเนี่ยนะมันจะมีพลังในการที่จะทำให้เรา ยับยั้งชั่งใจนะไม่ ทำชั่ว หรือว่าพูดร้ายแม้กระทั่งคิดร้ายนะ นี่ถ้าเรา ระลึกถึงพระในใจเนี่ยหรือเคารพพระในใจเนี่ยนอกจากเราไม่ทำชั่วแล้วเราก็ยังมี กำลังใจหรือแรงบันดาลบันดาลใจที่จะทำความดีด้วย เพราะความดีเนี่ย ก็เปรียบเหมือนกับ สิ่งบูชา นะ พระในใจเรา เหมือนกับดอกไม้นะ ธูปเทียนนะ ที่เรา นำมาถวายพระพุทธรูป ในบ้านของเราหรือในวัดนะ นะเรา อัญเชิญหรือประดิษฐานพระพุทธรูปนะ เราไม่เพียงแต่ ยกขึ้นเหนือหัวหรือวางไว้บนที่สูงนะ แต่ว่าเรายัง นำดอกไม้ เครื่องหอมมาบูชา พระพุทธรูปที่บ้าน พระในใจก็เหมือนกันนะ การทำความดี การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น รวมทั้งการ ประพฤติปฏิบัติธรรม มันคือการบูชาพระในใจ เหมือนเอาดอกไม้ นะเครื่องหอม มาบูชาสักการะ พระพุทธรูป หรือว่า พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือที่วัดนะ พระพุทธรูปที่บ้านเนี่ยนะ เราจะหมั่นดูแล นะ ทำความสะอาดเช็ดถู ให้สะอาดให้แวววาว ฉันใดนะพระในใจก็เหมือนกันนะ เราก็หมั่น นะดูแลไม่ให้สิ่งหม่นหมอง นะมา มาปกคลุม หรือว่ามาแปดเปื้อนพระในใจของเรา ด้วยการสอดส่องดูแลว่าใจเราเนี่ยมีความคิด ที่เป็นอกุศลไหมมีอารมณ์ที่เป็นอกุศลไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน จะ ทำความแปดเปื้อนให้กับพระในใจ เมื่อเรารู้ว่ามีพระในใจอยู่นะเราก็ดูแล นะ ให้สะอาดให้ผ่องใสให้ แวววาว ด้วยการ ชำระนะ อารมณ์ หรือว่าสิ่งหม่นหมอง ที่ทำให้ จิตใจ หมองมัวนะ วันพระนี่เป็นวันที่เราจะมาระลึกถึง พระในใจของเราด้วยนะ อย่าเพียงแต่นึกถึงพระที่วัด หรือว่า นึกถึงพระธรรม นะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหรือที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน ทำสองอย่างนี้ก็ดีแล้วนะแต่ว่าขาดไม่ได้คือ ระลึกถึงพระในใจ นะด้วยการทำความดีด้วยการละเว้นความชั่ว นะด้วยการรักษาจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ นะ ถ้าทำงี้เนี่ยวันพระมันก็จะมีความหมาย นะถ้าเรา เอาแต่ไปวัด นะทำบุญใส่บาตร แต่จิตใจเราไม่เปลี่ยนเลยนะ มันก็ไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ ถ้าเราฟังธรรมนะแต่ว่าเราไม่ขัดเกลาจิตใจ ได้แต่ฟังเอาเพลิน สบายใจ มันก็เกิดประโยชน์น้อยนะ แต่ถ้าเรา ดูแลพระในใจโดยการละเว้นความชั่วทำความดีแล้วก็หมั่น ขัดเกลา จิตใจให้ผ่องใสสะอาด โอ้นี่มันจะเกิดอานิสงส์มากเลยนะ วันพระจะเป็นวันที่มีความหมายมาก และต่อไปวันพระมันก็จะกลายเป็น วัน ทุกวันนะไม่ใช่แค่ แปดค่ำหรือว่าสิบห้าค่ำหรือสิบสี่ค่ำ แต่ทุกวันจะเป็นวันพระเลยทีเดียว